ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สปิริตสู้ไม่ถอย เจาะ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลไล่ตีเสมอเรดบูลซัลซ์บวร์กลิเวอร์พูลเกือบจะโดนเผาเครื่องซะแล้ว หลังจากที่ถูกเรดบูลซัลซ์บวร์กยิงนำไปก่อน 2-0 ในครึ่งแรก แต่ได้เรียนบูสเตอร์สวมบทซุปเปอร์ฮีโร่ซัด 2 ประตูช่วยให้หงส์แดง จบแมตช์ด้วยการเสมอ 2-2 ในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศออสเตรีย เมื่อวันอังคารที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาเดอะเรดทำผลงานได้ไม่ดีเลยในครึ่งแรก ทั้งแนวรุกที่ขาดความเฉียบคม ส่วนเกมรับก็เล่นอย่างลนลานทำให้พวกเขาต้องถูกซัลซ์บวร์กยิงนำไปก่อน 2 ประตูตั้งแต่ 15 นาทีแรก แต่งานนี้เจอร์เก้น คล็อปป์แก้เกมได้ดีมากๆ โดยครึ่งหลังทีมพัฒนาฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่บูสเตอร์แสดงให้คล็อปป์เห็นว่าเขาพร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมได้เสมอ แม้จะรู้ตัวว่าอาจจะยากที่จะสอดแทรกตัวจริงของ3ประสานหินเหล็กไฟก็ตาม แต่หากถึงช่วงเวลาคับขันนักเตะก็พร้อมที่จะลงไปพลิกสถานการณ์เฉกเช่นที่แสดงให้เห็นแล้วในเกมล่าสุดนี้ 1 ทีมยังขาดความสมบูรณ์ มีเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2020-2021 จะเปิดฉาก สิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับทัพหงส์แดงในเวลานี้ก็คือ ความสมบูรณ์ในการเล่นเกมรุกและเกมรับของพวกเขา ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนในแมตช์เสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์ก 2-2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แม้ว่าจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องก็ตาม แต่ฟอร์มของเดอะเรดไม่เข้าตาเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่สำคัญผลงานของเกมรับก็ดูเหมือนเล่นอย่างลนลาน ขณะที่จังหวะเสียประตูแรกมาจากการเล่นที่หละหลวมระหว่างฟาบินโญกับโจ โกเมส สำหรับเกมนี้ทีมชุดแรกของลิเวอร์พูลนั้น เจอร์เก้น คล็อปป์จัดชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนาม แต่ผลงานที่ออกมากลับเล่นได้อ่อนปวกเปียก โดยเฉพาะในช่วง 45 นาทีแรก ทีมไม่ได้สร้างสรรค์เกมอะไรมากนัก สวนทางกับซัลซ์บวร์กที่เล่นได้ดีมากๆ และได้ประตูนำ 2-0 ในช่วง 15 นาทีเท่านั้น หากจะมองโลกในแง่บวกก็อาจจะมองได้ว่านี่เป็นเพียงแค่การเคาะสนิมเท่านั้น แต่ถ้าคล็อปป์ยังไม่รีบกระตุ้นลูกทีมให้พัฒนาศักยภาพในการเล่น เพื่อที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด งานนี้คงมีหวังที่ต้องเจอกับงานสุดหินในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอน 2. บรูสเตอร์พร้อมที่จะอยู่ในแผนของคล็อปป์หากจะมองหาผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในสนามเกมนี้ คงต้องยกให้เรียนบูสเตอร์ ซึ่งสวมบทฮีโร่ในแมตช์นี้ เมื่อลงสนามในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกม และจัดการซัด 2 ประตูทำให้ลิเวอร์พูลไม่ต้องโดนเผาเครื่องในแมตช์อุ่นเกือกครั้งนี้ หลังจากที่ลงสนามไม่ถึง 10 นาทีบูสเตอร์ก็แผลงฤทธิ์โดยการประสานงานกับเจมส์มิลเนอร์ก่อนที่เจ้าตัวจะยิงประตูตีไข่แตกได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะเดียวกันในนาทีที่ 80 หัวหอกดาวรุ่งพุ่งแรงโชว์การยิงที่สุดสวย ช่วยตีเสมอให้กับหงส์แดง แน่นอนว่าหากมองจากความเป็นจริงแล้ว ช่วงเวลานี้บรูสเตอร์อาจจะมีโอกาสไม่มากนักในการสอดแทรกเข้ามาเป็นตัวจริง เนื่องจากทีมมี3ประสานเกมรุกอย่างซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟิมิโน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยืนเป็นตัวหลัก แต่จากฟอร์มของเขาในช่วงปรีซีซั่นที่ซัดรวมไปแล้ว 3 ประตู น่าจะทำให้คล็อปได้ขบคิดเกี่ยวกับการใช้งานลูกทีมรายนี้ ดังนั้นคงไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอะไรแน่นอน หากกุนซือชาวเยอรมันจะตัดสินใจใส่ชื่อของบรูสเตอร์ ลงสนามในแมตช์ที่จะปะทะกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเจ้าของแชมป์ FA คัพที่สนามเวมบลีย์ศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ 3 มินามิโนะพัฒนาฟอร์มอย่างต่อเนื่อง อีกเรื่องดีๆสำหรับลิเวอร์พูลในแมตช์นี้ก็คือพัฒนาการของทาคุมิ มินามิโนะจอมทัพทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากที่เจ้าตัวถูกส่งลงมาเล่นในครึ่งหลังในแมตช์ปะทะกับต้นสังกัดเก่า และสามารถโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ จนช่วยเปลี่ยนเกมให้กับหงส์แดงเลยทีเดียว แนวรุกชาวแดนอาทิตย์อุทัยโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการลงสนามที่เขาคุ้นเคย โดยเขาโชว์ลีลาการลากเลื้อยและการสัมผัสบอลที่ยอดเยี่ยม รวมทั้งมีส่วนกับประตูตีไข่แตกของทีม นอกจากนี้ยังคอยปั่นป่วนเกมรับของซัลซ์บวร์กได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ทีมต้องการมากๆ จริงๆ แล้วฟอร์มการเล่นของมินามิโนะดีวันดีคืนในช่วงที่เดอะเรดเก็บตัวอุ่นเครื่องปรีซีซั่น โดยก่อนหน้านี้เขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจ ในเกมที่ช่วยทีมถลุงสตุ๊ตการ์ด 3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และมีความเป็นไปได้สูงที่นักเตะจะโชว์ศักยภาพที่แท้จริง กับการเล่นให้กับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคต ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือหากคล็อปเลือกที่จะใช้แผนด้วยการส่งมินามิโนะลงเล่นในเกมชิงโล่การกุศลคอมมิวนิตี้ชิลด์แน่นอนว่านี่เป็นโอกาสดีเยี่ยม ที่จะทำให้นักเตะงัดฟอร์มเก่งออกมาในการสู้กับทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าและยังเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับเขาด้วย 4 ลุ้นความฟิตฟานไดจ์ สาวกเดอะค็อปคงใจหายใจคว่ำเนื่องจากเฟอร์กิลฟานไดจ์ปราการหลังตัวเก่ง โชคร้ายสุดๆ เมื่อได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นเลือดตกยางออก จากการปะทะกับผู้เล่นของเรดบูลซัลซ์บวร์กบริเวณกรอบเขตโทษ จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหางตา ต้องบอกเลยว่านี่เป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง เพราะอยู่ใกล้ๆกับดวงตา และส่งผลให้คล็อปจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเปลี่ยนตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง พร้อมกับส่งนาธาเนียลฟิลิปลงมาทำหน้าที่แทน แม้ว่าการเตรียมทีมลงเล่นเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเปรียบเสมือนการเรียกความฟิตให้กับนักเตะก็ตาม แต่จากการที่ฟานไดจ์มีปัญหาบาดเจ็บในแมตช์นี้ คงทำให้คล็อปค่อนข้างกังวลใจพอสมควร เพราะต้องลุ้นว่าลูกทีมคนสำคัญรายนี้ จะหายทันและมีร่างกายที่ฟิตพร้อมช่วยทีมในช่วงต้นซีซั่นใหม่นี้ 5 ประเด็นแฟนบอลเข้าชมในสนาม เกมอุ่นเครื่องแมตช์นี้ต้องบอกเลยว่าถือเป็นฤกษ์งามยามดี ที่ได้เห็นคอลูกหนังประมาณ 1,250 ราย เข้าไปอยู่ในอัฒจันทร์เพื่อชมเกมนี้ แน่นอนว่าไม่มีอะไรต้องสงสัยว่ามันช่างแฮปปี้มากแค่ไหนที่ได้เห็นแฟนฟุตบอลเข้าไปอยู่ในสนามเรดบูลอารีนา แน่นอนว่าบรรยากาศมันอาจจะไม่ได้เหมือนการมีแฟนบอลจำนวนกว่า 30,000 คน เข้าไปส่งเสียงตะโกนเชียร์อย่างที่เราๆท่านๆคุ้นเคย แต่ก็ถือเป็นการนำร่องในการที่จะนำกองเชียร์เข้าไปชมเกมฟุตบอล นับตั้งแต่ที่โดนเชื้อไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดอย่างรุนแรงในยุโรปและทั่วโลก ฉะนั้นนี่อาจจะเป็นความหวังที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในวงการลูกหนังประเทศอังกฤษ โดยมีรายงานว่าเกมที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะลองทดสอบการจำกัดแฟนบอลเข้าชมเกมในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นและถ้าหากทุกอย่างเป็นไปได้สวย เราจะได้เห็นคอลูกหนังในสนามประมาณ 30% แม้ว่าการที่แฟนบอลเข้ามาในสนามเพียงแค่นี้อาจจะไม่ใช่เรื่องปกติมากนัก เพราะเป็นสิ่งที่หลายๆ คนไม่คุ้นเคย แต่อย่างน้อยๆ การที่มีกองเชียร์เข้ามาชมเกม แม้จะเพียงหยิบมือเดียว ก็ยังถือว่าดีกว่าการที่จะต้องลงแข่ง โดยที่ไม่มีแฟนบอลอยู่ในสนาม เหมือนช่วงปลายซีซั่นที่ผ่านมา อัปเดตอาการบาดเจ็บฟานไดล่าสุด เจอร์เก้น คล็อปคลายความกังวลใดๆเกี่ยวกับความฟิตของเฟอร์กิล ฟานไดจ์หลังจากเจ้าของเสื้อเบอร์ 4 ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะระหว่างเสมอกัน 2-2 กับซัลซ์บวร์กเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเซนเตอร์แบ็กรายนี้ต้องออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 55 ที่เรดบูลอารีนาที่เรียนบูสเตอร์ทำ2ประตูให้ทีมตีเสมอให้หงแดงในครึ่งหลัง แต่คล็อปยืนยันว่าฟานไดจ์ไม่น่าจะเจอผลกระทบใดๆ ดูเหมือนว่าเวิร์สจะมีแผลฉีกในตอนนี้ และมีพลาสเตอร์ปิดอยู่ ไม่น่าจะเป็นอะไร และก็ไม่มีปัญหา ผู้จัดการทีมกล่าวกับ liverpoolfc.com ในตอนนี้แน่นอนว่ามันไม่ดีเลย แต่มันไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ความเห็นของคล็อปหลังเกมซัลซ์บวร์กเสมอลิเวอร์พูล 2-2 เจอร์เก้น คล็อปพอใจกับปฏิกิริยาตอบสนองจากฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลหลังไล่ตีเสมอซัลซ์บวร์ก 2-2 ในครึ่งเวลาหลังจากเรียนบูสเตอร์จากที่เสียไป 2 ประตูใน 13 นาทีแรก และนี่คือความคิดเห็นหลังเกมของคล็อปกับ liverpoolfc.com ความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับเกม แน่นอนว่ามันไม่ได้ดูดีมากนักสำหรับส่วนใหญ่ของผม ผมต้องยอมรับ ผมน่าจะหรือดูดี เพราะชัดเจนว่าผมรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำในการฝึกซ้อม เรามีแคมป์ฝึกที่ดีมาก เซสชั่นที่ดีมากๆ เด็กๆอยู่ในสภาพที่ดี และแน่นอนว่าวันนี้ดูเหมือนว่าเรายกขาไม่ขึ้น แล้วเราก็เล่นซับซ้อนจนเกินไป คนอยู่ผิดที่ผิดเวลาและให้บอลที่แย่ ผมน่าจะรู้ดี เพราะการต้องลงเล่นหนึ่งเกมระหว่างเดินทางกลับบ้าน ผมไม่คิดว่ามันจะเข้าท่าเลยตลอดทั้งอาชีพของผม ในฐานะผู้จัดการทีม ผมอยากจะเห็นปัญหาในวันนี้ ชัดเจนว่าไม่ใช่ปัญหาที่เรามี แต่ผมอยากจะเห็นปัญหาที่เราต้องรับมือ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเด็กๆลงมา เมื่อมินลี่ลงเล่น เราไม่ต้องคิดเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เรามี เราแค่ต้องหาทางออก 2-3 เรื่อง เราทำได้ 2 ประตู ประตูสุดสวยจากเรียน ประตูที่ 2 ยอดเยี่ยมมากสำหรับเรา ลูกแรกเป็นการทำเกมที่ยอดเยี่ยมจากทาคิและมินลี่ แน่นอนว่ามันดูง่ายเกินไป และทำให้พวกเขาโยนยาวได้สบาย ตอนนี้พวกเขามั่นใจและตั้งรับลึกอะไรแบบนี้ มันเป็นไปตามปกติ อย่างที่ผมพูด ผมไม่ชอบเกมนี้มากนัก แต่เราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ เขาประทับใจกับบูสเตอร์แค่ไหน เรียนเป็นเด็กหนุ่มอายุน้อย และเขารู้เรื่องนี้ดี เขาสามารถเรียนรู้อะไรหลายอย่าง แต่เขาเป็นดาวยิงตามธรรมชาติ นั่นคือสิ่งที่เขาเป็น เขามีส่วนในเกมมากขึ้นตอนที่เขาลงสนาม แต่ผมต้องบอกว่าในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตาย เขาอยู่ตรงนั้น 100% ผมชอบเรื่องนี้มาก และเขาเป็นเด็กมหัศจรรย์ ซึ่งทุกอย่างไม่เป็นปัญหา ถ้าคุณทำได้ 3 ประตูใน 2 เกม มันจะเป็นตัวเลขที่ไม่เลวและมันโอเค แคมป์ที่ออสเตรียและคอมมิวนิตี้ชิลด์กับอาร์เซนอล อีก 4 วันจะถึงโอกาสครั้งแรก ซึ่งเราต้องใช้มันสำหรับการฟื้นฟูร่างกาย ตอนนี้จะไม่มีการใส่ข้อมูลมากมายใดๆ ลงไปในการฝึกซ้อมในตอนนี้ ทุกอย่างที่เราทำอยู่ตรงนั้น และเตรียมพร้อมสำหรับเกมแรก ปรีซีซั่นจะจบลงใน 2 สัปดาห์ครึ่งก่อนเกมกับลีด แต่เราจะพร้อมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเกมนี้ เราควรเล่นให้ดีกว่าวันนี้ และหลังจากนั้นผมคิดว่าเราจะมีโอกาส เราจะเล่นให้ดีขึ้นกว่าวันนี้ มันไม่มีปัญหาเลย ออสเตรียดีมากๆ โรงแรมยอดเยี่ยม และการจัดการก็สมบูรณ์แบบ เราสามารถทำในสิ่งที่ต้องการ และสิ่งที่เราต้องทำจริงๆ เรื่องที่ดีมากในวันนี้คือการมีกองเชียร์ในสนามกีฬา มันเป็นประสบการณ์ใหม่หลังจากผ่านไปนานมากๆ เห็นได้ชัดว่ามันสร้างบรรยากาศที่แตกต่างให้กับเกม และหวังว่าเราจะทำอะไรแบบนี้ในอังกฤษได้ในเร็วๆนี้เช่นกัน บาเยิร์นมิวนิกเตรียมที่จะปล่อยติอาโก้ อัลคันตาร่ากองกลางจอมเทคนิคออกจากสโมสร หากได้รับข้อเสนอจำนวน 27 ล้านปอนด์จากการเปิดเผยของ The Athletic สื่อดังระดับโลก ในช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับติอาโก้อย่างต่อเนื่อง และมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีม โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหงส์แดงได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับดาวเตะชาวสเปนิชได้แล้ว แต่ยังติดอยู่ที่แค่เรื่องค่าตัวนักเตะกับบาเยิร์นเท่านั้น ก่อนหน้านี้บาเยิร์นตั้งค่าตัวมิดฟิลด์วัย 29 ปีเอาไว้สูงถึง 36 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามตอนนี้มีรายงานจาก The Athletic ที่อ้างว่าสโมสรตัดสินใจลดค่าตัวอดีตสตาร์ดังเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเหลือเพียงแค่ 27 ล้านปอนด์เท่านั้น ทั้งนี้บอร์ดบริหารยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียจำเป็นต้องทบทวนทางเลือกที่ดีที่สุด และมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะยอมรับข้อเสนอด้วยเม็ดเงินจำนวนดังกล่าว ดีกว่าที่จะต้องเสียเตียโก้ออกไปแบบไม่มีค่าตัวในฤดูกาลหน้า ข่าวไฮรุมเมนิเก้ CEO ของบาเยิร์นมิวนิกยอมรับว่าติอาโก้ อัลคันตาร่าส่งสัญญาณลาสโมสรแล้ว แต่พวกเขายังไม่ได้รับการติดต่อจากทางลิเวอร์พูล ดาวเตะวัย 29 ปีกำลังจะหมดสัญญากับทางเสือใต้ในปี 2021 และตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางหงส์แดงตลอดเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดทาง CEO ของสโมสรก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของนักเตะว่า เมื่อวานเราจัดงานกันในสโมสรกับทีมงานของเราที่อาริอันส์อารีนาและเตียโก้พร้อมกับครอบครัวของเขามาที่นั่น รุมเมนิเก้กล่าว พวกเขาเดินไปรอบๆ พร้อมกับความอาลัย ผมคงบอกได้ว่ามันเหมือนการตัดสินใจบอกลา พวกเราได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับลิเวอร์พูลมาเยอะมาก แต่พวกเขายังไม่ได้ติดต่อเรามาเลย หงส์ขายขาดวิลสันเท่านั้น ไม่ก็อยู่ช่วยงาน JK ซีซั่นหน้า เจ้าหนูวิลสันถูกปล่อยให้ไปสะสมประสบการณ์อยู่กับบอร์นมัธด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และด้วยผลงานอันน่าประทับใจทำให้เขามีข่าวถูกแอสตันวิลล่าและวูฟสนใจอยากได้ตัวมาร่วมทีม ดาวเตะวัย 23 ปีเด็กปั้นจากอะคาเดมี่หงส์แดงเมื่อซีซั่นที่แล้ว มีโอกาสลงสนามไป 31 นัดในลีกทำไปถึง 7 ประตู และติดทีมชาติเวลส์ชุดใหญ่ไปเรียบร้อย ที่ผ่านมาวิลสันถูกปล่อยยืมตัวมาแล้วหลายทีม ไล่ตั้งแต่ครู เฮาซิตี้และดาร์บี้เคาน์ตี้ ในปีที่เขามีส่วนสำคัญเกือบช่วยทีมได้เลื่อนชั้นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อปีที่มีแฟรงค์แลมพาร์ดทำทีม สำหรับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้เพิ่งจะเสริมทีมไปแค่หนึ่งราย คือคอนสแตนตินอส ซิมิคาส แบ็กซ้ายที่จะมาช่วยแบ่งเบางานของแอนดรู โรเบิร์ตสัน และกำลังมีข่าวกับติอาโก้ อัลคันตาร่า มิดฟิลด์ตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และโจ โกเมส มีชื่อในทีมชาติอังกฤษชุดที่จะลงเล่นยูฟ่าเนชั่นลีก 2 นัดในเดือนหน้า 2 นักเตะลิเวอร์พูลจะร่วมทีมสิงโตคำรามของเกเรต เซาเกตที่จะพบกับไอซ์แลนด์และเดนมาร์กที่จะลงเล่นนอกบ้านทั้ง 2 นัด เกมแรกจะลงเล่นที่เรคยาวิกในวันเสาร์ที่ 5 กันยายน และต่อด้วยโคเปนเฮเกนในวันอังคารที่ 8 กันยายน ตามลำดับ เนโก วิลเลียมส์ถูกเรียกตัวติดทีมชาติเวลส์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ฟูลแบ็กลิเวอร์พูลมีชื่อในคณะนักเตะ 26 คนในทีมชาติของเขาที่จะลงเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกในเกมกับฟินแลนด์และบัลแกเรีย ก่อนหน้านี้วิลเลียมส์เคยติดทีมชาติเวลส์ในระดับ U19 มาร์ค โอมาส ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยืนยันว่าเขาพยายามที่จะเซ็นสัญญากับหลุยส์ ซัวเรซหัวหอกตัวเก่าของบาร์เซโลนามาร่วมทีม แต่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยาก ก่อนหน้านี้มีรายงานหัวหอกวัย 33 ปี เป็นหนึ่งในแข้งที่โรนัลด์ คูมันกุนซือคนใหม่ แจ้งว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีม และเตรียมที่จะเจรจายกเลิกสัญญากับนักเตะ ล่าสุดผู้อำนวยการของอาแจ็กซ์อดีตต้นสังกัดของนักเตะเอง ที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนัก ก็ได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ว่า มีโอกาสน้อยมากที่ซัวเรซจะย้ายมาร่วมทีมเรา เราจะลองพยายามดู แต่มันคงเป็นอะไรที่ยากมาก โอเวอร์มาสกล่าวกับสปอร์ต หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ